สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมผลงานการติดตั้งของ BENZCLA สองห้าศูนย์ กันนะคะ ช่างเริ่มทำงานกันแล้ว นี้ก็จะเป็นลำโพงเดิมๆติดรถนะคะ ด้วยอายุการใช้งาน แล้วก็จะมีขอบยุ่ยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทวิตเตอร์ติดรถ ตอนนี้ฝั่งประตูข้างหน้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นลำโพงของ PRISM ซี เอส หนึ่งหกแปด นะคะ คู่นี้ราคาเบาๆเลย ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งทวิตเตอร์เราจะไว้ตรงช่องนี้เหมือนเดิม เราไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ทวิตเตอร์ตำแหน่งเดิม อ้าวช่างอ้วนทำอยู่ คู่หน้าและคู่หลังเราสามารถติดตั้งแยกชิ้นเหมือนกันได้ทั้งคู่นะคะ งบประมาณในการติดตั้งคันนี้เบาๆเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมติดตั้งเลยค่ะ สนใจยังไงติดต่อได้ที่ Rocket Sound นะคะ อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก สามสิบหก ตรงข้ามศาลอาญารัชดาค่ะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลองมาเลือกฟังก่อนตัดสินใจในการติดตั้งได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Padma Sambhava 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 Om Dalai Lama Om Dalai Lama Om Dalai Lama Padma Sambhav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 a Om Dalai Lama Om Dalai Lama Om Dalai Lama.